ฟังเรื่องป่าไม้จากป้าคนสวยของสกลหน่อย สกลอย่าเพิ่งไปนะรัชนีมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอก็ตามมา
ตรวจครั้งแรกให้ดู ครั้งสอง ครั้งสาม
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยป้าพูดเรื่องอะไรคะ
เน้นการตรวจถึงสามครั้งชี้ว่า
โอ้ มันตรวจกัน
กลั่นแกล้งหรือเปล่า มีเจตนาอะไรไหมตรงนี้ ให้มีการสอบเพิ่ม
อืม
จุดนั้นจุดนี้สอบเพิ่ม
อืมอืม
ตรงนี้แหละค่ะคือการร้องขอความเป็นธรรม ที่สาวิตรีมีสิทธิ์ทำและโอกาสที่จะได้รับความเป็นธรรมตรงนี้สูงมาก
การตรวจสอบเพิ่ม นี่โอ้โหยังฟังไม่จบฟังพวกคุณนะยานลืมไปเรื่องหนึ่ง ทำไมเขาต้องสอบเพิ่มสองครั้งสามครั้งอันที่หนึ่งสาวิตรีไม่ให้ข้อเท็จจริงถ้าทุกคนจำได้ว่าทำไมสาวิตรีไปชี้แปลงผิดรอบที่หนึ่งจำได้ไหมแกล้งไปชี้แปลงผิดไม่ให้ข้อเท็จจริงอันที่สองการให้ข่าวกับ การให้เขาเรียกให้ข้อมูลมันเป็นข้อมูลที่ไม่เท็จจริงแถมยังมาเยาะเย้ยกับทุกคนว่า มียันแล้วจำได้ไหมทุกคนเพราะนั้นการที่เขามาสอบแล้วสอบเล่าหลายครั้งหลายคราวจากหลายๆหน่วยงานนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้อมูลที่เขาได้จากสาวิตรีไม่ใช่เรื่องจริงหวายทำไมยานมามาร้องขอความเป็นธรรมจะมาร้องขอเป็นธรรมยังไงเขาให้ความเป็นธรรมกับสังคมต่างหากการที่เขามาซ้ำมาหลายรอบเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้อมูลที่คุณให้ไปนั้นไม่ใช่เรื่องจริงมันถึงต้องมีทีมพยัคฆ์ภัยมาลงไงคะคุณ
คือถ้ามองว่า ไม่ได้มีการรุกป่าแต่เป็นการสวมสิทธิ์
ช่วยน่าดูเลย อืม
จุดแรกเลยถ้าเน้นตรงนี้ได้ว่าเขาไม่ได้รุกป่า ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ผิดกฎระเบียบของป่าไม้ อัยการไม่มีหน้าที่สั่งฟ้องใครที่แค่ผิดกฎระเบียบของกระทรวงป่าไม้ต้องลงโทษเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะยึด
ยานจ๋า คนที่แจ้งความสาวิตรี ที่ผิดกฎระเบียบป่าไม้ กฎป่าไม้ระเบียบป่าไม้เป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายไทยใช่หรือไม่ ถ้าเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายไทยวันนี้เวลานี้ถ้าพูดถึงเคสที่ปักป้ายนะ ทาง พยัคฆ์ภัยได้ไปแจ้งความ ได้ไปแจ้งความที่สภ.กกตูมแล้วการแจ้งความของพยัคฆ์ภัยนั้นคนที่แจ้งความคนที่ใส่ข้อกล่าวหาสาวิตรีคือใครนิติกรป่าไม้นิติกรคือใครนี่คือกรผู้รู้กฎหมายหรือทนายความหรืออัยการของฝั่งป่าไม้ และพูดอัยการอัยการคือทนายของแผ่นดินทุกคนเพราะนั้นสิ่งที่เขาทำนั้นเขามาเรื่องมาจากไหนเนื่องจากคุณผิดระเบียบของป่าไม้คุณผิดระเบียบของป่าไม้ระเบียบของป่าไม้เป็นระเบียบที่ห้ามทำซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระเบียบที่สามารถโยงไปถึงระเบียบถึงกฎหมายของไทยได้เพราะวันนี้ยานมาแยกอะไรเนี่ยป่าไม้ไม่ได้มีศาลพิเศษป่าไม้ไม่ใช่ป่าไม้แค่แจ้งข้อกล่าวหา ในนามรัฐเสียหาย ป่าไม้ไม่ได้มีสิทธิ์มาพิพากษาโน่นนี่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผิดเกี่ยวข้องกับระเบียบกฎหมายของคนหมู่มาก ป่าไม้ก็ให้กฎหมายจัดการส่งให้อัยการ แต่ถ้าเป็นระเบียบ